โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเทปนี้ไม่ใช่เทปของผมนี่หว่าครับ <laughs> วันนี้เราจะมาเปิดรายการใหม่นะครับ เป็นรายการที่ผมไม่ได้เป็นคนพากย์นะครับ ไม่ได้เป็นคนเล่นให้ดู แต่ว่าเป็นคนตัดต่อนั่นเอง โดยคนที่เล่นให้ดูก็จะเป็นพี่ผมกับเพื่อนของพี่ผมนะครับ ชื่อชื่ออะไรเดี๋ยวไปดูกันในคลิปแล้วกัน <laughs> ผมไม่พูดอะไรมากนะ อันนี้มาแบบพูดให้ฟังเฉยๆเผื่อแบบ เฮ้ย กูเข้ามาผิด channel หรือเปล่า ถูกแล้วครับ ซึ่งรายการใหม่นี้ก็จะเน้น multiplay นะครับผม ซึ่งจะแตกต่างกับผมที่เดิน walk through อย่างเดียวนะครับ คุยคนเดียวเป็นบ้าเป็นบออะไรอยู่คนเดียวนะครับ ไม่เสียเวลาอยู่กับผมนานดีกว่านะครับ เราไปลองดูกันเลยนะครับผม
อ่าสวัสดีครับทุกทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกม Dead Island
Dead Island
อ่า Dead Island เราจะมาเล่น Dead Island ในโหมด Multiplayer ทีนี้เราจะเริ่มเล่นตั้งแต่แรกเลย ตั้งแต่เริ่มต้นเลย มา เพย์เลือกตัวหนุ่มจะเริ่มใหม่เลยป่ะ
ไปดิไม่เลยดิ
อ่าเริ่มใหม่ใหม่ด้วยกันเลยนะ ขอเปลี่ยน
ในกูเล่นเป็นกูเล่นเป็นไอ้ขี้คุกนะ
เริ่มเป็น คนไหนวะ
ไอ้ที่หัวมันเป็นโมฮอคอ่ะ
มันขี้คุกเหรอ ใช่เหรอ
มันดูขี้คุกเดียวมันมันเหมาะกับการล้วงกระเป๋าดีอะ
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เออ
I grew up in Norway,
โอเคมา
เล่นได้อรรถรสมาก เลย
Lower Ninth Ward.
กูได้ตัวละ กูได้ตัวที่กูอยากจะเล่นละ
จบเกมนี้ไปนี่กลัวติดอย่างหนึ่งวะเพื่อน
ติดอะไรวะ เล่นติดเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่หรอกล้วงกระเป๋านั่นแหละ
<laughs>
เห็นกระเป๋านักท่องเที่ยวแล้วอยากล้วงไงไม่รู้
เป็นคนสันดานอย่างนี้นี่เอง
เออ เดี๋ยวแปรงสีฟันอะไรก็เก็บไปด้วยนะ
โอเค ตอนนี้เราตื่นกันที่ เอ่อ โรงแรม โรงแรมที่พักใน ในเกาะเกาะหนึ่ง มาถึงปุ๊บก็ไม่ต้องอะไรเลย โดของ โอ้ทำไมมันเวียงเวียง ทำไมมันเวียงเวียง
เออ
เพราะเหตุอันใด ทำไมมันรู้สึกเวียงเวียง
หรือว่าเพิ่งไปเล่น โอ วี มา
โอ วี เกมอะไรวะ โอ วี พูด ใหม่ให้พูดใหม่
Let's hope there's something useful.
ให้พูดใหม่ครับอีกทีครับ
Overwatch
อ๋อ มันไม่ โอ วี นะ คำย่อมันคือ โอ ดับเบิลยู นะ หรือ โอ ดับเบิลยู นะ
โอ วี สองตัวไม่ผิดเหรอ
อ๋อ ไม่ผิด ไม่ผิด
แถจนสีข้างถลอกแล้วนะกูเนี่ย
อืม แสบไหมครับ
จะเหลือเลยหายาให้กูด้วยนะแสบ
ไอ้ที่เอาตัวเองยังไม่รอดเลยครับตอนนี้ โอเค โดของไป หนุ่มจะจบ intro ยัง
ยังเลย
เออ
กำลังฝึกวิ่งอยู่เนี่ยเกิดมาเพิ่งเคยวิ่งเลย
ทำไมทำไมอ่ะ
นี่ไงมันให้สปรินต์สปรินต์เนี่ย
กำลังจะถามว่าได้เตรียมไว้ไหมว่าทำไม
ไม่ได้เตรียม
ไม่ได้เตรียม
มึงอย่าถามเร็วเด็กคิดไม่ทัน
โอเค
โอ้โหเป๋าเต็มเลย ที่ไม่มีนี่คืออะไรเนี่ยให้ให้กูเปิดเพื่ออะไรเนี่ย
ให้เปิดไปงั้นแหละจะได้มีอะไรทำ
โอ้โห
แบบ ให้มันสอนนิสัยไงว่าเราเป็นคนยังไงเล่นเกมเนี่ยมันบอกนิสัยได้นะรู้ปะ
เออเดี๋ยววันหลังไปนอนบ้านมึงระวังของหายด้วยนะ
เอาอ๋อกูก็ว่าไอ้เหี้ยชอบของหายชอบขโมยเล็บกูไอ้เหี้ยเล็บตีนตัดแล้วอะไรเงี้ย
เออ ถามเรียกกระสือ แล้วลงลิฟต์ไงครับเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้คนดูเห็นของกูคนเดียว โอเคต้องบอกก่อนนะว่าที่เลือกเล่นเกมนี้มีเหตุผล ว่าทำไมถึงต้องเลือกเล่นเกมนี้เป็นเกมแรกของ Channel เรา เพราะเราเล่นตามอัตภาพเรามีแค่นี้เราเล่นแค่นี้
มีให้ แค่เท่านี้
I can see it through the camera.
เล่นตามอัตภาพนั่นเอง
Feeling all right, mate? No shakes? Fever, chills? Good.
มา มาตามทุนครับมาตาม
I'll introduce myself later.
ทุน
Right now, we gotta get you the hell out of there.
รอก่อนรอก่อน
Do exactly as I say, okay?
เดี๋ยว ในคลิปหน้าๆเนี่ยอีก หลายๆคลิปในอนาคตเนี่ยจะมีเกมใหม่
You're gonna have to trust me. First, you need to get hold of a weapon.
ๆที่ เป็นระบบ multiplayer ที่สนุก
Search in the maintenance storage room by the end of the corridor.
สนุกที่แบบ หลายๆคนไม่ได้จับเอา มาพูดถึงหรืออะไรเงี้ยเราจะเอามา
I would move if I were you. Now.
พูดถึงให้ฟังว่าเกมมันเป็นยังไงแล้วเล่นยังไงสนุกแค่ไหนเวลาเล่นกับเพื่อนส่วนเกม นี้ก็ถ้าสำหรับคนที่รู้จักอยู่แล้วก็คงไม่ต้องไม่ต้องบอกเยอะนะว่ามันสนุกขนาดไหนเวลาเล่นกับเพื่อน
What we got here?
เล่นกับเพื่อนกับเล่นคนเดียวเนี่ย
เนื้อเรื่องย่อๆครับขอเนื้อเรื่องย่อๆได้ไหม
อ่าในเรื่องย่อๆมียังไงได้ข่าวไปอ่านมา
อ่ะเนื้อเรื่องย่อๆก็ประมาณว่ามีนักวิทยาศาสตร์นะครับ อ่ามาทดลองบนเกาะนี้ทดลอง อาอาวุธชีวภาพอะไรประมาณนี้แหละ
แล้วยังไงต่อ
แล้วก็ทีเนี้ย ลูกสาวหัวหน้าเผ่าอ่ะก็ก็หนีออกมาแล้วแบบโดนขืนและติดเชื้อ เอช ไอ วีพอดีกลับมารับเชื้อตัวนี้
It's the infected! Run! Run for the
อ่า
มันก็ทำปฏิกิริยากันทำให้เกิดเป็นแบบ
storage room!
เนี่ยเป็นซอมบี้อ่ะแล้วก็แล้วก็พอพอ ลูกสาวหัวหน้าเผ่าได้รับเชื้อนี้เข้ามาปุ๊บ
Just a bit farther.
เขาก็ไม่รู้ตัวหัวหน้าเผ่าก็เลยทำโทษลูกสาวโดยการ คือลูกสาวเขาออกเป็นหนีหนีเที่ยวนอกเกาะแล้วไปเจอนักท่องเที่ยว
อ่า อ่า
อ่าประมาณนั้นแล้วก็หัวหน้าเผ่าก็เลยลงโทษให้คนในเผ่าข่มขืน
เดี๋ยวนะ ลงโทษโดยการให้คนทั้งเผ่าข่มขืน
อ่าฮะ
โอ้โหไม่โหดร้ายขนาดนั้นวะ
หรือเปล่า
อ้าวโถไอ้เหี้ยพูดแล้วแบบโอ้มั่นใจมากว่ามันต้องเป็นอย่างนี้ โอเค
กูไปอ่านในพันทิปมา
สรุปคือมันเป็นอย่างนั้นอ่านมาแล้วอ่านอ่านสรุปมามันเป็นอย่างนั้นโอเคโอเค
อ่า ประมาณนั้น
อ่าอ่า เอาง่ายๆนะเราเล่นกันมาเนี่ยจบเคยเล่นจบมาแล้วด้วยนะรอบหนึ่งแต่บอกเลยว่าไม่รู้ไม่รู้ในเรื่อง
อ่า ไม่รู้จริง
เออเพราะว่าวิ่งไล่ตีไปเรื่อยเหมือนเกรียนธรรมดา ทั่วไป
I'm doing it.
วิ่งวิ่งตามเส้นป่า
No!
ประมาณนั้นอ่ะ
เออวิ่งตามเส้นป่าเกมนี้นี่เหมือนเด็กอนุบาลต้องวิ่งตามเส้นป่า
Didn't tell you? No, stop! Wait! Hey!
อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ตัวละครหลักของเราสี่ตัวไม่ติดเชื้อก็
Can you hear me? Do you understand what I'm saying?
คือเป็นเพราะว่า
Nod your head!
เพราะว่า
โอ
Nod your bloody head!
เพราะว่าเลือดเรากรุ๊ปโอ
อ่า
I ain't asking you again!
อ่าที่จริง
ภารกิจภารกิจหลักๆของเราก็คือตา มหาไอเนี่ยตัวลูกสาวหัวหน้าเผ่าไป
Oh, thank God.
ไปแล้ววะ
I'm a doctor, not a bloody executioner.
อะไรอ่ะอ่ะ
ไปให้นักวิจัยที่
สกัด
สกัด พ่องนี่ไม่ใช่
Do you know how close we came to bashing your head in?
เห็ดหลินจือ
<laughs> สรุปเอาเอาไปให้ทำไม
ใช่ครับไป
ถ้าไม่สกัดแล้วทำไมเขาเอาไปให้ทำไม
ไปวิจัยไงว่าต้นตอของสาเหตุของการเกิดซอมบี้เนี่ยเพราะอะไร
อ๋อ อย่างนี้
There's nothing to fucking
นี่เอง
ขอ
ไม่ต้อง
do!
มีสาระหน่อย
เล่นละไม่ต้องเล่นละ รู้เรื่องละ
ขอขอขอมีสาระนิดนึงเพื่อน
He saved your life.
อะไรเนี่ยอาวุธเริ่มต้นไม้พายให้ให้กูไปทุบผีหรือให้กูไปกวนขนม
ทำขนม ให้ทำขนม
ทำขนม
You going out there? Are you nuts?
<laughs>
You're not gonna help.
มายังเนี่ย
Hell out of the way.
อ่าใจเย็นใจเย็น กำลังกำลังจะช่วย
You at least have
พ่อเสื้อแดง
you need?
Please.
เออกูต้องช่วยนี่ก่อนนี่หว่า
เออ ช่วยพ่อเสื้อแดงก่อน
All right. This is fucking crazy.
รู้สึก เหมือนเหมือนเสียงเกมกูจะดังไป หน่อยเดี๋ยวรอจบตรงนี้เดี๋ยวหลีเสียงเกมแบบ
On three. One, two, fucking three!
ดีไปด้วยเล่นไปด้วยโปรหน่อย
อย่าอย่าผมไม่ไม่เก่งขนาดนั้นครับ มึงเก่งทำเลยครับ ไม่ได้เก่งขนาดนั้น
ตอนนี้เอาลิ้นคลิกเมาส์เอาเอาเท้าเดินอยู่เอาเท้าคลิก
โอ้โห เอาลิ้นรัวรัวเมาส์เลยเหรอ
บอร์ด เออ
เก่งอะไรขนาดนั้นเนี่ย
กำลังนั่ง กำลังเอางานทำที่ตั้ง
ไม่สู้ได้ไหม
โอ้โห
เจอแบบนั้นไม่สู้ได้ไหม
They're coming again!
อืมเยอะเกิน ให้ไม้พายมาอันเดียวเนี่ยนะ โอ้โห
เออแต่เกมนี้ขึ้นชื่ออย่างหนึ่งนะ ขึ้นชื่อเรื่อง ทำให้ผู้เล่นเวียนหัว
อืม
อ่า เพราะว่าด้วย movement จอที่แกว่งไปแกว่งมาตามที่เราสะบัด ตีเหวี่ยงอะไรเงี้ยทำให้เวียนหัว
ทนเอาทนเอา
That's the last one?
อ่ะก็ทนเอา ก็ไม่รู้ว่าคนดูจะอดทนกับ
Okay then.
เราได้แค่ไหน
Thanks, mates.
ก็ทนเอานะ
<laughs>
อ่า ถ้ารักกันก็ทนเอา ยังไม่รู้จักกันเลยแต่ขอให้รักกันไว้ก่อน
รักน้อยๆต่อแต่ขอให้รักนานๆ
อืม เป็นสายยันเหรอครับ
<laughs> ไก่จ้า
อันนู้นไม่ไม่ใช่ไก่ไก่ไข่อะไรนั่นนะ
อันนั้นขนมครับ
We were just attacked.
แล้วมึงอยู่ไหนครับ เนี่ย
Listen, your friend from the hotel's awake.
อย่างอย่างแป๊บ นึงดู cutscene อยู่ ตัดไม่ได้ครับ
You were right about him being immune to this thing.
ตัดไม่ได้
If
เดี๋ยวคลิปมันสั้น ตัดไม่ได้
it wasn't for him, we wouldn't have made it.
อืม
Maybe now we can hold out until help arrives.
เราทำตามคุณภาพไว้
อ่า
I saw how it took my wife.
ทำไมอะคุณภาพ เรามันด้อยอย่างเงี้ยเราก็
You need to get out of there, and I can help you.
ต้องตัด
อยากเปลี่ยนตัว
I can arrange for transportation, by air, by sea, but first you need to get here, to me.
เอ็น พีซีเหลือเกินเนี่ยอยากนั่งผู้ ว่าหญิงเนี่ยพวกมึงไปตี แทนกูได้ไหม
เสียงเกมดังมากเลยอ่ะ
I have many sick and injured here, mate.
เดี๋ยว ต้องลดต้องลดเสียงเกมนี่นี่ขนาดลดไปแล้วนะ
They're crazy with fear.
เนี่ย
อื ม
Tell me where you are. Where are you? You there, mate? Hello?
อย่าพูดเยอะกูไม่รู้เรื่อง
Hello?
อ่า
ร้อง
Oh, God damn it.
เนี่ย เอ็น พี ซี พูดซะยาวเลยแปลไม่ได้สักคำ
I found you.
เปิดซับไหม หนุ่มเปิดซับไหม
You beat up pretty bad.
ปกติเปิดซับไหม
Getting in shape.
อืม พูดนี่ใช้สมองคิดได้ยัง
มาเอาไม่เปิดซับจะได้แบบอ่านได้ไงว่าเขาพูดอะไรบ้าง
ไม่อยากรู้เว้ยไม่ใช่เกมภาษา
เกมภาษามันเป็นยังไงบอกหน่อย
ไม่รู้เหมือนกันนี่เขาพูดมา
อ๋อได้ยินมาตั้งแต่เด็ก ว่าเมื่อ
I didn't
เออ
ก่อนแบบ
see you out there.
เวลานี่ก็เรียกเกมภาษาเกมภาษาอย่างเงี้ยนะ
ใช่เรียนภาษาประมาณว่าไม่ไม่ค่อยมีตีกันอ่ะประมาณคุยกันทั้งก็มากกว่า
ใช่หรือเปล่า
ไม่รู้
อ่าโอเคเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะจอยจะจอยจะให้จอยมา
สายมโนเว้ย
I didn't see you out there.
โอ้ ย เสียงแต่ดังเหลือเกินแน่แล้วลูกผู้ชายคู่เลยเนี่ยแล้วจะมองหน้ากัน
ลูกผู้ชายพันดีลูกผู้ชายพันดี
แล้วจะมองหน้ากันติดไหมถ้าทำอะไรพลาดขึ้นมาเนี่ย
ลูกผู้ชายพันดีฮีโร่ฮีโร่ ไปไปไปหนุ่มรับ quest แล้วใช่ไหม
เออ
อ่าโอเครับแล้วลุย
ไม่คิดถึงอนาคตเลย
มาดีมาดีมา มีหนวดยังมีมีหนวดเนี่ยได้เลอะหนวด เออ อะไรอย่างนั้น
นำหน้าดิกูชอบเข้าด้านหลังมากกว่า
อะไรนะ พูดอีกทีอีกทีเมื่อกี้ไม่ได้ยินจริงๆ
บอกว่านำหน้าหน่อยชอบด้านหลังเนี่ยถั่วดำด้วย
อ่ะแล้วจะเลอะหนวดได้ไหมล่ะอย่างนั้นมันไม่เลอะหนวดนะ
โอ้ยมีถั่วดำด้วยโอ้โห
ไปไปไป อย่าอย่าเกินเลยกันมากวันนี้เดี๋ยวจะมองหน้ากันไม่ติด
ครั้งสองครั้งเขาไม่นับหรอก
ตอนนี้ภารกิจมันให้เราทำอะไรรู้รู้ป่ะเนี่ยว่ามันให้ทำอะไร
เดินตามเส้นปะ
อ๋อโอเคไปอ่านหาข้อมูลมาขนาดนั้นยังไม่รู้เลยว่ามันให้ทำอะไร ตีครับตีไม่ไม่ใช่ตีว่าวสิตีให้โดน
โอ้โห มันถือมีดมันถือมีด
เรียบร้อยมันตายแล้วเก็บเงินครับผมเก็บเงินไปไปลุยต่อลุยต่อ
ได้กี่บาท โอ้ห้าบาท
เออห้าบาทเนี่ยห้าบาทก็เอาแล้วตอนเนี้ย
โอ้โห
โคตรยากจน
ขโมยตังค์เมียมาห้าบาท
นี่มาเที่ยวนะนี่ขนาดมาเที่ยวทะเลกันนะพกเงินกันมาน้อยน้อยไม่รู้เพราะเหตุอะไร
ขนาดแท้ชีวิต สงสัยจะนอนหาดอะไรพวกเนี้ยไม่มีตังค์เช่าโรงแรม
อ๋อ เนี่ยดูดิแปดบาทเนี้ย
เก็บของในถังขยะโอ้โหชีวิตกู
เอ้ยเดี๋ยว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 แป๊บนึงเฮ้ย level up ว่ะหนุ่มเอา ulti มาใช้อะที่มันเขียนว่า
ของ
fury อะเอามาใช้ก่อน
อ๋อ น้ำคิกเหรอ Yes sir
บอกตรงว่าเสียงเบาแล้วอรรถรสหายไป ครึ่งหนึ่งแต่เพื่อให้คนอื่นได้ยินเสียงนะก็เลยต้อง ต้องหลี
เออต้องทำเสียงหล่อล่ะเพื่ออรรถรส
เออมามามาสักทีเธอะเร็ว
ท่านผู้ชม โอ้โหได้มีดสั้นขนาดนี้โอ้โหเข้าใกล้เกินไปแล้ว
ตั้งงมตั้งนานนะโทรศัพท์ไม่เคยดังนะพอกดอัดเกมปุ๊บโทรศัพท์ดังเฮ้ยเฮ้ยคนนี้รวยมีร้อยยี่สิบ
โอ้โห ร้อยยี่สิบถือว่ารวยอะ
<laughs> ใช่ สำหรับเกมนี้ ถ้าเจอเยอะกว่านี้ก็บอกก็บอกโอ้ยโอ้ยโมตอฟ โอ้ยมีดมีด
นะ เจอเหรอ
เดี๋ยวแล้วเนี่ยเก็บมาแล้วอาวุธ
ว่าไงป้านี่ขนมที่ขนมที่ที่
เปลี่ยนอาวุธยังไงนะลืมอ๋อโอเคโอเค ได้ละได้ละ อ้าวไม้พัง ต่อยแล้วต่อยผีแล้ว
ดักแทงดักแทงแม่งโอ้ยโอ้ยโอ้ย ช่วยกูด้วยกูดักแทงไม่สำเร็จ
เอ
ไอ้นี่พกเงินห้าบาทอะไรพวกมึงนี่เกิดอะไรขึ้น
โคตรยากจนอ่ะแบบมาเที่ยวแต่ยากจนมากอ่ะ กู ว่าแม่งอนาถาว่ะอย่าทำอะไรมันเลยไหมสงสาร
คนอย่างแม่งไม่เจริญหรอก
ผีอนาถาไอ้เหี้ย
พกเงินห้าบาท โอ้ยอาวุธจะพังแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยดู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 ตายมึงอีกเลย เหี้ยง่อยเลยง่อยเลยตายง่อย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยแทงหัวเลยรู้ไหม
เฮ้ยจับผีกดน้ำจับผีกด น้ำ
Christ, man.
โอ้ยอาวุธจะพังแล้วอ่ะคงต้องลูกผู้ชายพันธุ์ดีล่ะ
อย่าอย่าตีเยอะอย่าตีเยอะไปไปเราเราไปทำอย่างอื่นกันดีกว่ากด ไอ ก็ได้แล้วเลื่อนไปที่ quest อ่ะ
ให้เบาเสียงมือถือดีบ้า
เบาไม่ได้อ่ะอืมแล้วไม่ alert จังว่ามือถือตอนนี้
แฟนขับหรือเปล่า
แฟนคลับครับแฟนคลับทั้งนั้น
ขับไล่ไง
ขับไล่สายส่ง ไปยังไปไปต่อเร็ว
เอากระเป๋ากระเป๋าเห็นแล้วคันมือ
อุ้ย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  ร่วงร่วง
กระเป๋าใบเริ่มมีตังสิบบาทเดียงบ้าเนี่ยห้อง
ไป ก็เขาก็มีอย่างอื่นไงไม่พกเองเอ้ยไม่นำหน้าไปได้ไงวะ
อื้อหือทะเลเลือด
Oh, what the fuck?
เป็นเมนสินะ
Oh, God.
<laughs> ผู้ชายเว้ย
อ๋อผู้ชายเหรอ
My wife.
อะไรอะไร
My, my dad.
เฮ้ยนึกว่าผี
โดนสวนตูดมาวะ เลือดขนาดเนี้ย
Oh, fuck, my own fucking...
อื ม
What the fuck you want?
คงจะฮาเลมนะดูดิเต็มเต็มอ่าง
เออเนี่ยโอ้โห
อาชีพเก่าเหรอเพื่อนอยู่ในอ่างเนี่ย
ไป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 ต่อต่อ ปราบมัน หนุ่มไม่ไม่ช่วยเลยจริงๆให้ตายเดี๋ยวเอ้ยเอ้ยเอ้ยคอสโอ้โหเก็บไม่ทัน
<laughs> สายเก็บเว้ยสายโดของเว้ย
ไวจริง
โอ้กินโค้กไหมเนี่ยเลือดเต็ม
This is Roger Howard
กินโค้ก
on a special assignment on the island of Banoi.
เกมนี้คือ ยายาก็คือ โค้กนะครับเวลาเลือดเลือดลดอ่ะกิน
I'm
ทำไมต้อง
โค้กกินช็อกโกแลต
investigating illegal logging and clear-cutting that's not only damaging the ecosystem here,
เป็นโค้กก็ไม่เข้าใจนะ เบาหวานจะขึ้นไอ้เหี้ย จบเกมว่าไอ้พวกนี้ตายเพราะเบาหวานไม่ได้ตาย เพราะโดนผีกัดหรอก
but costing the people of Banoi billions.
<laughs>
I've been told that my life might be in danger as those behind this illegal activity will stop at nothing
น่าจะเป็นผู้สนับสนุนของเกมอ่ะเนี่ยโค้ก เออ
to protect their
เอาเหรอ
criminal enterprise.
ขึ้นเหรอ
ปะปะ
As a
ตีอะไรครับ
ไม่ทำ
ตีลมเห
precaution, I will be leaving a trail of
รอ
ตีศพเลย
recordings wherever I go,
อ่ะอย่าเบียด ดิอย่าเบียด
so that if something were to happen to me, the truth would still be told.
เตียงไหม เดี๋ยวเดี๋ยวทำล้มลงเตียงเลย
I'm leaving now to meet with an informant who I believe
ทำล้มลงเตียง
<laughs>
คือใจคอนี่จะเอากูอย่าง
would lit this investigation.
เดียวเลยใช่ไหม
พับฟิกชั่น
โอ้โห เยิ้มเลยสัตว์
<laughs> อะไรเนี่ยนี่มันเกมอะไรเนี่ยเฮ้ยมาดูต้นไม้ดอกนี้สิโอ้โหสวยเหลือเกิน it's beautiful
ทำไมมันสวยยังไงไหนบอกหน่อย
เป็นดอกดอกเลย
วันหลังไม่มีอะไรจะพูดก็ไม่ต้องพูดก็ได้
เฮ้ยไม่หาแต่ฆ่าเวลา
อ่าแล้วคว้างไปทำไมเนี่ยคว้างไปแล้วก็ไม่มีอาวุธ
Pull this ugly sumbitch off me!
ไม่หาแต่ฆ่าเวลาได้เว้ย เก็บบัตรประชาชนเนี้ยโอ้โห
โอ้ขอร้องเถอะพี่ โอ
เกีย้ร์ไปก่อนนะกูทำภารกิจหลักอยู่
ยนี่นี่นี่ อะไรคือภารกิจหลัก
โดของโอ้ย
โอ้ แย่แล้วแย่แล้ว หนุ่มกูจะตายแล้วหนุ่มเร็ว
เหมือนกันช่วยกูด้วย
วิ่งลงน้ำแล้วเนี่ย
เออมามา
เออเนี่ยทางรอดทางหนึ่งนะของเกมนี้คือการวิ่งลงน้ำเลย
กัดกูเหรอโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
หัวอาวุธพังแบบพังไม่รู้จะพังยังไงแล้วเนี่ยอะ นี่ไงจับกดน้ำจับกดน้ำกดน้ำ
ผีจมน้ำโอ้โหโอ้โหจะตายแล้วเฮ้ย
กูเหลือแต่หมัดแล้วอะเอ้ยเอ้ยไปทำอะไรใต้น้ำ
หาปะการังมั้งสัตว์ มึงทำกูเหรอนี่
กูไม่มีกูไม่มีอะไรจะถือแล้วจริงๆว่ะ
อ่ะเอาอาวุธกูไป
ไม่เอาไม่เอามึงเอาอาวุธพังๆให้กู
เอาวางแล้ว
ไม่เอาไม่เอาเหี้ยอะไรสาระไป
เออจำไว้
เอ้ยนี่ไงเจอแล้วแป๊บไป
เดี๋ยวเดี๋ยวขอกินโค้กก่อนบ้านนี้โค้กเยอะ
เออเออเออใช่เลือดลด challenge เปล่าเล่นห้ามกินอะไรเลย
เล่นไปคนเดียวเหอะ
โอเค พูดขนาดนั้นก็จะไม่ทำ
ก็แข่งกับตัวมึงเองดิ
ไม่เอาไม่เอากูไม่ชนะตัวเอง แล้วมึงจะกินคนเดียวเลยไงใจคอ
อุ้ยอุ้ย
This is fucked up!
มารยาทมีไหมคนกินโค้กอยู่อ้าวไหนกูกินเหล้าอ่ะ
เมาเด
เฮ้ย โอ้โหเมาเห็นอะไรแบบ ภาพสวิงกิ้งมาก ไหนกินเหล้าให้ ท่านผู้ชมดูหน่อย
ไม่เอาไม่เอา
จะได้รู้ไงว่ากูรู้สึกไง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่อยากทำไม่อยากทำไปเร็วไป
Up to you กัน
มันไม่มีไงถ้ามีก็จะกินโชว์ว่ามันเป็นยังไงเฮ้ยอย่างเงียบดิหนุ่มอย่างเงียบดิ
ก็เกิดน้ำลายบ้างอะไรบ้างดิเฮ้ย
<laughs>
กูควรนะไม่ใช่นกกระจอกเทศ
เราก็จะนกกระจอกเทศไม่กลืนน้ำลายเหรอ
ไม่รู้ไม่ใช่นกกระจอกเทศ
แล้วพูดทำไมครับ
พูดทำเท่อย่างนั้นนะ
เออ
ดูเหมือนคนมีความรู้ไงความจริงไม่มี
อ๋อจริงไม่มีจบอะไรมาเนี่ย
ฮะ
มามามานาทีคิดไม่ทันก็มา โอ้ถือถังอีกแล้วว่าแบบไม่ไม่ไว้ใจอ่ะจริง
โอ้ยขึ้นไม่ได้อ่ะ
ๆหาทางขึ้นมาดิเร็วดิโอ้โหจะได้ไปต่อ
มา
Okay, you ready to go?
ไปไปไปมีถังแล้วสบายตัวแล้ว
Yep.
เฮ้ยเนลมอสอ๋อไอ้ตะปูใช่ไหมที่มัน
Take the big.
อ่าใช่ใช่ใช่
ใส่ไม้ คือคนข้างในนั้นคิดจะมาช่วยเราบ้างไหมเนี่ย
เดี๋ยวเราจะเจอเขาอีกทีหนึ่งแม่งไม่ทำอะไรเลย ปล่อยกูทำกันสองคนแล้วก็สบายตัวขี่รถบื้นมาปุ๊บก็ถึงจุด
เออ
เออเหนื่อยอะไรกันบ้างไหม โอ้ย
ผีไปไหนหมดเนี่ยเฮ้ย
ถ้ามันลำบากกูว่ามึงวางเถอะ
ไม่ได้เอาไม่ตายไม่ตาย
อ่าไม่ตายนะข้างหน้ามีตัวหนึ่งไม่ตายเลย
เอ้ยไม่เอาไม่คุ้ม
วางงั้นวาง
ไม่ได้มันหนัก โอ้โหนั่งชันเข่าเลยอนาถมากในชีวิตมึงเนี่ย
เหนื่อยไงเหนื่อยชีวิตมันเหนื่อยอ่ะ
ชีวิตหดหู่
เอออืมตีมันเข้าไปชีวิตมันเหนื่อย
<laughs> เฮ้ยเข้าตัวห้องส้วมเลย
เอาเดี๋ยวไปเดี๋ยวเล่นเลยวันวันนี้โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
อะไร
บินเลยกู
โอ้ยต้นไฟลวกขา มาไหนห้องหน่อย
<laughs> เนี่ยมีของนี่ไงเต็มเลยเนี่ย เนลเนี่ยโอ้โหนี่ไงเดี๋ยวจะทำของได้ละ
โทริโกมาตะปูสิบดอก
นมนมนมมาช่วยหน่อยเร็ว
เอ้ยไงไง
What the hell is this?
มันเองอยู่พวกกูลุมอยู่แล้ว
เฮ้ย what the hell what the hell what the hell ไม่ใช่
อะไร
what the hell
น้ำโค้กอะใครเอาน้ำโค้กมากินในส้วมเนี่ยกูอยากรู้จริง
นี่มันเป็นห้องห้องอาบน้ำจริงๆแล้วอ่ะ
เอาเหรอ
อุ้ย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 ของของสีฟ้า
โอ้โหลองใส่ผีมันผีกัด
กรี๊ดเลยกรี๊ดเลยกรี๊ดแตกกันตุ๊ดแตกเลย โอ้โหเดี๋ยวของฟ้าไม้โง่ๆหนึ่งอัน
เออนั่นแหละมันเป็นนั่นไม้ตะพดลูกผู้ชายไม้ตะพดไม่เคยได้ยินเหรอ
อ๋อไอเรื่องไอ้นั่นอะไรนะ
โอ้ยอะไรชีวิตกูโกเก็บได้แต่ไม้พาย
เรื่องเรื่องอะไรนะหนุ่มขอขออีกทีหนึ่ง
อะไร
มันมันชื่อเรื่องอะไรอะเรื่องผู้ชายไม้ตะโพดแต่ไม่ใช่เปล่าคมแฝกคมแฝกเออ
ลูกผู้ชาย อ๋อ
ต้องพูดชื่อท่าด้วยชื่อท่าคืออะไรบ้างคมแฝก โอ้โหเป็นไงล่ะคมแฝกพวกมึง
ความเหลียวหลัง
ตีหัวแตกเลยคมแฝก
นางชมดงนี่พานางชมดง
มันมีท่าอย่างนั้นด้วยเหรอ
ลิงอุ้มแตง
ชื่อท่าเท่ว่ะเหี้ยนี่ไงลิงต้องแตกใส่หัวมันนี่
ด็อกกิ้งเอาไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่
Get off me!
คนละเรื่องอันนั้นหนังญี่ปุ่น
เออนั่นหนังญี่ปุ่น หนังญี่ปุ่นไม่มีซับ
เออ ไม่มีภาคด้วย
You, you want to come with me?
เออแต่ดูรู้เรื่องกันทุก คน
I'm gathering any supplies I can find at the water sports rental kiosk.
หนังสั้นเนี่ยดูสิบ นาทีก็จบแล้ว
Maybe you'll find something that'll come in handy.
ส่วนมากจะกอเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอซ่อมขอซ่อมคมแฝกก่อน
โอ้โหกล้าเรียกเนาะ
ไม่รู้จักพี่ป๋อวะ
บอกทฤษฎีนะ
ป๋อพ่องป๋อ ทฤษฎี
Maybe there's something in here.
อ๋อมึงอยากมึงอยากเป็นแบบเขาใช่ไหม
ไม่ใช่
ไอดอลเลย โทษนะครับถ้าพลาดพิงอะไรแล้วแฟนคลับไม่พอใจครับ
เขาก็ด่ามึงไม่ได้ไม่ได้ด่ากูป่าไม่หูรูดอยู่คนเดียว
ปากปากไม่มีหูรูด ไม่หูรูดครับตาติดไปด่าได้ที่เฟซอานนท์ครับ
ไม่ใช่แล้วอย่าดิอย่าพูดถึงชื่อเฟซเลยเดี๋ยวคนตามไปด่าเยอะ
ไม่มีใครชอบที่หน้ามึงหรอก
เกิดทำคลิปมาห่วยอย่างเงี้ยคนด่ากันโอ้โหรับไม่ได้เลยนะเว้ย
<laughs> สี่เท้ายังรู้พลาด go ไปแหวนแหวนฟอง
เฮ้ยเดี๋ยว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 เปลี่ยนอาวุธก่อน
โอ้โหมันใช่ไอ้เนี่ยใช่ไหมเนี่ย
เออถือคอมแปลกกันดีได้มาแล้วก็ต้องถือสีฟ้าเชียว
ใครร้องเฮ้ยใครร้อง
อะไรใครกรีดใครกรีดก ราด
Oh, what the fuck?
ใครกรีด ไอ้นี่ทำแกล้งนอนใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยว
เตะมันเตะมันเออ
กูเดิน โอ้โห
เออเช็คการเตะคือการเช็ค
เย็นแน่
นะวิ่งมาแล้วเนี่ยวิ่งมาแล้วเนี่ย
มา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  นี่ส่งเต็งอ่ะเจอส่งเต็งอ่ะส่งอาติง
เอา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 ดิเออนั่นน่ะ เอาเอาเฮ้ยทะลุมาไงทะลุมาไง
อ่ะส่งอาติงทำงานหน่อยลูกเออ
เฮ้ยอันนี้แรงมากนะผมแปลกอันเนี้ยโคตรแรงเลย
ใครวะ
อันที่กูถือเนี่ย
ใครถาม
วันหลังจะไม่คุยด้วยแล้ว
เงียบ เงียบเงียบ
ถึงกับเงียบไม่อยากพูดด้วยเลย
unfriend ได้ไหม
มาทางนี้ก่อนดิมาทางนี้ก่อน มาทางนี้ก่อนดิ
เฮ้ยถังแก๊ส
เออมันก็ลุกมันซะเยอะแยะ
ถัง ถังแก๊ส โอ้โหโอ้โหหน้าหลังหน้าหลัง ป่าล้อมเมืองเหรอคิดว่าทำอะไรกูได้เปล่า
ตกไปเลย
เฮ้ยไอผีนี่เวลเวลสูงกว่าเรานี่หว่า
จริงดิ
เออเวลแปดอ่ะ
ไม่ได้สังเกตโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยโอ้ยมันกัดมันกัดหัว
ทำไมเหมือนตีไม่โดนเลยเนี่ยเอ้ย
คงแปลกไอ้คงแปลก
แพ้ เออไงละมึง ไงละมึงเจอท่าลิงอุ้มแตงกู เข้าไป
Getting good at this.
เงือบเงือบ ถึงขั้นสำลักสำลักเลย
สำลักเลือด เอ้ยผีกัดหู โอ้โห ขอโทษครับผมไม่รู้พี่มีบุฟเฟ่ต์อยู่
<laughs>
เย็นเย็นไม่ได้ทำอะไรเลยเฮ้ยอะไรระเบิดวะ
เฮ้ยกูขว้างกูขว้าง
ทำไมต้องอวดด้วยอ่ะ
ก็ถามทำไมล่ะถามก็อวดดิ
<laughs> อะไรอะไรหน่อยต้องโชว์เครดิตแล้ว
เท่ปะล่ะทำอยู่คนเดียวอ่ะ
งั้นนี่มีช็อตที่เท่กว่านั้นดูได้เพย์เอาแต่เกมแล้วกูเนี่ย
ได้บัตรประชาชนด้วยหนุ่ม
โอ้ยโอ้ย
Hello? If anyone can hear me,
โอ้โห
I'm trapped in a lifeguard booth.
สู้มันดิเฮ้ยถอยไหมเนี่ย อุ้ยอุ้ยโอ้โห ชุบกูด้วย
โอ้ยไม่มีวอล
กูโดนเผาไหม้ชุบกูด้วย โอ้ยตามป้าตามฟางถึงก็ตายเลยทีเดียว
เฮ้ยเพื่อนกูอยู่ไหน
ตายไง
ไอ้อยู่ไหนอ่ะ
วิ่งอยู่วิ่งอยู่มันตายแล้วมันไปเกิดอ่ะมันชุบได้ป่ะมันชุบได้ไม่ใช่เหรอเกมเนี้ยอ๋อต้องมีต้องมีไอ้นี่ก่อน med kit ก่อนอ่า
อ๋อเออใช่ใช่
first aid first aid ต้องมี first aid ก่อนไม่งั้นชุบไม่ได้แล้วนี่ไม้พึ่งไม้พายอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย ค้อน
หัวกว้างหัวกว้างมึงอ่ะ
ขว้างพยายามจะขว้างให้โดน
ใช่อุ้ยอืมไหน
เอาแล้วเป็นไรไม่ล้มอ่ะ
มึงตีกู
กูตีมึงเมื่อไหร่บ้า
รู้ว่า
ไม่รู้ว่าช่วยไม่ได้ด้วยไปเกิดเอา
ไปเกิด
แล้วล้มได้ไงถามถามจริงล้มได้ไงเมื่อกี้
อ้าวแล้ว ไม่รู้ โดนอะไรก็ไม่รู้
มึงมันไอคนชั่วไง
<laughs>
เออมึงมันไอคนชั่วไงแบบ
อ๋อกรรมตามสนอง
ฟ้าก็ลงโทษเออ แล้วไม่ไปเกิดไกลจังวะเฮ้ย
อ้าว ไม่ได้ quest มาทางนี้อ่ะเนี่ย
เฟกก็ไปทางนั้นนะถูกแล้วแต่เกิดสักกูเหนื่อยเลยไม่มีเพื่อนวิ่งมาเลย
ไปไหนแล้วอ่ะ โดดเหรอ อุ้ยโอ้
ตีมันดิตีมันดิ อืมอืม
ต้มมาตีต้มมาตีรับแขกไหมลูก
What the hell is this?
เดี๋ยวทอบแขก
อ๋อลุกลุกลุก เฮ้ย level up อ่ะหนุ่ม level up เปิดดิหนุ่มเปิดเออดันไป
มันไม่ make sense ตั้งแต่ไอ้ผีพวกนี้ถืออาวุธแล้ว
เอาไหมอะตอนก่อนตายเขาอาจจะนี่ไง อาจจะแบบกำลังสู้อยู่
ไอ้รู้จักมาเนี่ยลูกผู้ชายถังแก๊สเนี่ย ออสออส ออสออส
ต้มดิต้มดิต้ม
โอ้ยนี่นี่ต้องไปชิด ตีไงล่ะ
ล้มเลย
พบกับผีเลย
ถังระยะประชิด
ไปไหนเก็บถังใบนี้ไว้ด้วยนะ
ไปไหนอ่ะมันเก็บไม่ได้ไปนั้นอ่ะ
บอส เออบอกไว้ไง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 เดี๋ยวปลาเดี๋ยวปลา มาแล้วครับบอส อืมกินตับไตไส้พุงโอ้โหนี่มันซอมบี้หรือปอบเนี่ย
น่าจะน่าจะปอบนะถ้าถ้าทำขนาดนั้น
เศร้าอะไรมาถึงปอบแล้ว เล่นเหรอเพื่อน
ไม่อยากเล่นด้วย เจออะไรแบบนี้เข้าไป
โอ้โหโอ้โหทำไมกูถลำมาอยู่ในนี้ลากมันออกมาลากมันออกมาให้มันแก้ถังแก๊ส
มึงคนเดียวอ่ะกูถอยนานแล้ว
เธอเป็นคนเดียวที่ไม่ควรใกล้ถังแก๊ส เอ้ยมามา
God damn!
มาทำทำซึมทำซึม
ตีดิตีตี โยนดิโยนนาทีดิเออ
คอ คอเงียงคอเงีย งเจ้า
เละตายเลยเหรอ
ทีเดียวเด้ นี่ใครนี่ใคร
ใครอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เออไม่ค่อยเราจะรู้จักอะไรเลย
ไอ้นี่เล่นให้กูปล่อยให้กูลงค้าง
ไปไป ผมแปลกกับพังแล้วว่านม
ซ่อมดิเออผีเข้าหลังมึง อืมอืม
มาไงวะมึงเนี่ยอืมหัวแตกไปดิ
โอ้โหถ้าจะขนาดนั้น
ขอประตูเรียกไทย
มึงเป็นผีหรือ assassin เนี่ยเฮ้ยเข้าด้านหลัง
โอ้ยของของพังมาเอ้ยของพังเอ้ย
ไหนไหนไหนอยู่ไหน เฮ้ยมันเหลืออีกหลายตัว
เอ้ยได้อีโต้อ่ะ
ฮะ
อีโต้อ่ะได้อีโต้อ่ะ
ได้ยินเป็นแมกนีโตกูว่าเกมนี้
มันไม่ อีโต้มาทำอะไรเกมนี้มันใช่ไหม
เฮียกูกำลังหาหาอาวุธที่ไม่ใช่เหล็กเนี่ยแมกนีโตมา
กลัวโดนดูดว่างั้น
เออ เอ้ย มา มาเฟียไม่กลัวเว้ยกลัวมาเยอะ อะไรจะมืดขนาดนี้อ๋อกูลืมเปิดไฟฉายไอ้เหี้ย
มันไม่ได้เห็นคนเดียวไงเออแต่เกมนี้แม่งไม่
แหม
make sense อีกแล้วเปิดไฟฉายนี่เห็นคนเดียว
เออ มันอาจจะเป็นไฟฉายอนาคตหรือเปล่าวะ
แบบเห็นคนเดียวอะไรเงี้ยเหรอ
เออ
มันมาจากม่านตาอย่างงี้ไง
<laughs> แถวบ้านเรียกไฟตา
Mayday, Mayday. This is Oceanic Flight one zero one two.
คนจังหวัดไหนครับ มึงคนจังหวัดไหน
All engines are out.
ลำปางไม่หัวเท่าเรา
ยายา ยาไถ
Repeat, all engines are out.
หัวกูถลอกหมดแล้ว
Ground control, do you read?
หัวหัวไถพื้น
แต๊ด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 เลยเมื่อกี้
ไงเอาไงเลือก
เนี่ยเนี่ยมาบุฟเฟ่กันอยู่เนี่ยคว้างมีดคว้างแล้วก็ไม่มี
ครับ
อาวุธคว้าง
เอ้
Give me something to defend
ทำไม
ยสวัสดี
myself with.
ดี
เอาคมแตกต
ใครี
แทงมาดิแทงโอ้ยโอ้โห
อ้าวก็ว่าร้องอะไรโดนผีกัดด้านหลังก็ไม่บอก
เฮ้ยลุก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 
อีกตัวนึงอีกตัวนึง
ล้มว่ะล้มว่ะลุมย้ำลุมย้ำ
ไง ไปเกิด
เออ
ชาปนกิจให้เรียบร้อย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกินโค้กก่อนเลื่อนรถหน่อย เอ้ามีอันตีนานแล้วเนี่ยไม่ได้ใช้ว่ะ
อ้าว
โหเมื่อกี้น่าจะใช้ซะหน่อย
มี
โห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 หลายๆทีเลยโหเซ็ง
เออ เหมือนกันเลย
อ่ะนี่ไงตัวเดียวเปิดอันตีอ้าวชัด
จัด กดอะไรนะอันเตีย
ไม่ได้กดกดไม่ได้โดนมันง่ำ
กดอะไรอ่ะ
น่ารักปะล่ะกดแซด
โอ้โหหัวจะบอกโคตร
มีนานแล้วใช่ไหมแต่ไม่ ได้ใช้
I knew you could do it. Hang tight, okay?
คือเผลอไปแป๊บครับจัดไปแล้วสองภารกิจนะเนี่ย
อ่าใช่แป๊บๆสอง ภารกิจ
We're on our way. Watch the road. We'll be there soon.
พูดถูกพอดีเลยแป๊บแป๊บสองแป๊บพอดีเลย
เออ
อ่า
วันนี้วันนี้หนุ่มค่อนข้างทำกูผิดหวังอะเนี่ย
<laughs>
ไม่ค่อยหาเท่าไหร่วันนี้มุกแบบว่าปล่อยปล่อยยิงเลี่ยราดมากนึกว่าขี้ท้องเสีย
ไม่หาแต่ขั้นเวลาได้ครับ
อ๋อ โอเคเอาแค่ยิ้มยิ้มพอยิ้มมุมปาก
เออ ยิ้มแบบ <laughs> ทำได้แค่นี้เหรออะไรอย่างเงี้ย
ยิ้มก็ถือว่าใช้ได้ละ เออ
ถ้าตลกป่านนี้อยู่ วอวอพอแล้วครับ
อะไรคือวอพอ
เปิดค่อย
Okay, wake up in the morning to the clear blue sky. Turn up the music when I hop in the ride. The windows down, let the whole world see. Can't nobody rock it like little old me.